สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว AirPods Gen 3 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ <coughs> มาดูภายนอกกันดีกว่านะครับ ด้านนอกเนาะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับฟ้าบเงาเวบๆนะครับ เครื่องนี้เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ ด้านบนนะครับ นะครับ ด้านล่างนะฮะให้ดูกันทุกมุมครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ โอเค มาดูเกี่ยวกับตัวหูฟังกันนะครับนี่นะฮะตัวเคสข้างในก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ มาดูตัวหูฟังกันนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ สภาพนี่คือมือหนึ่งเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับผม หาอยู่ไม่น่าพลาดนะครับตัวนี้นะครับ สวยขนาดนี้นะฮะ นี่นะครับ จะดูเหลี่ยมไหนนะครับเนี่ย ให้ดูทุกเหลี่ยมไปเลย <laughs> โอเคนะครับเจ้าตัว AirPods Gen 3 ตัวนี้นะครับก็ สภาพสวยมากเลย ประกันนี่เหลือเกือบปีนะครับ ประกันนะครับเหลือเกือบปีนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับก็จะมีตัวสายชาร์จของเขาเลยเนาะรุ่นใหม่จะเป็นสายชาร์จตัวแบบ เป็น Type C อะไรอย่างนี้เนาะอย่างนี้เลย ก็จะชาร์จไวกว่าปกติหน่อยนะครับ เรียกว่ามาก็ครบกล่องเนาะคู่มือก็อยู่หมดนะครับ ครบกล่องเลยนะครับนี่ฮะกล่องเขาก็นี่เลย นี่นะฮะ Gen 3 เนาะ ก็ถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือ ถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาก็ได้นะครับผม ส่วนรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ก็จะแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ รวมถึงราคาด้วยนะครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับโอเคนะครับก็ AirPods Gen 3 นะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะฮะ ไม่ติดไอคงไอคาวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ